ก็เราได้ฟัง การให้ข้อคิดกับท่านพิมล ปีนี้มาได้ที่หลีกเล้นดีมากเป็นพิเศษก็อาศัยท่าน เพราะท่านไปอยู่ก่อนมา ท่านมาอยู่ตั้ง 5-6 ปีโดยที่ไม่กลับบ้านในชวนไปไหนก็ไม่ไปนะอยู่ที่ถ้ำนี่พ่อแม่พี่น้องไม่ห่วงเลยว่างั้นเถอะนะ ทีนี้เป็นพระหนุ่มรูปเดียวที่ในถ้ำนี่มีพระมาปฏิบัติเป็นร้อยๆแต่มาชวนเจริญสติอย่างนี้ไม่เอาแต่ท่านวิมลเอานะ เพราะส่วนใหญ่พระที่มาเจริญสมถะที่แล้วก็ติดสงบติดสงบติดฤทธิ์ติดเดช แล้วในที่สุดก็มีเทวดาไปทดลอง พอเทวดาไปทดลองว่าเป็นคนไม่ได้ตั้งใจต่อพุทธธรรมจริงจังก็ถูกหลอกแทบทุกราย ที่ว่าเทวดาทดลองคืออะไร ก็คือเขาก็ไปถามเอาเลขเอาหวยนั่นแหละ พอเราเผลอบอกนิดเดียวเนี่ยเราจะเสีย ผิดศีลทันที นะเพราะฉะนั้นการไปขอเลขขอหวยขอเบอร์ของดีกับพระเนี่ยอย่าลืมว่านั้นเป็นการไปทำให้พระผิดศีลนะ เพราะฉะนั้นท่านวิมลมาเจริญสติกับเราเสียก่อนก็ระมัดระวังเรื่องนี้ได้ดี พวกพรานพวก คนเข้าป่าไปหาของเนี่ยเขาต้องการไปหาพระ หาเจอพระแล้วก็ มาโดนมาหลายๆครั้งแต่ไม่มีเจตนาเขามาตามขอ เมื่อวานนายโยม มาตามหา มาไปเพราะ จุดแรกที่มาไปสร้างที่หนองพระหลอดพอปีนี้อย่าไปทำรั้วให้ มาบอกว่าเอา เสาเอานั้นมาเท่านั้นต้นเท่านี้ต้นเขาไปซื้อเป็นหวย มันก็ถูกขึ้นมาพอถูกขึ้นมาเขาก็ตามมาอย่างเงี้ยไอ้เราก็ไม่มีเจตนา ไม่ยังไปที่เชียงราย โยมผู้หญิงคนหนึ่งถือ ดินสอถือกระดาษวิ่งเข้ามาขอหวย เอามาไม่ให้บอกเอากระดาษคืนไป ทีนี้ไอ้กระดาษที่เข้ามามันเป็นกระดาษปฏิทินที่เขาฉีกมาไง เขาก็ไม่เปิดเขาก็ซื้องั้นทุกงวดเลยเขาก็ถูกทุกงวดตรงนั้นนะ เนี่ยที่ว่าเทวดามันจะทำให้เราเสียคนเพราะอย่างนี้เพราะพระที่มุ่งเพื่อมรรคผลนิพพานเนี่ยจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เลยนะแต่พระที่ยุ่งกับเรื่องหวยเรื่องเบอร์เรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่มุ่งมรรคผลนิพพานเป็นชีวิต การมุ่งมรรคผลนิพพานเป็นชีวิตจะไปแตะต้องเรื่องนี้ไม่ได้เขาเรียกถูกเทวดาเขาทดลอง ว่าเราคนจริงไหม เพราะไปถ้าเราไปคุกคีเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยพอเขาถูกหวยก็ลาภสักการะมันเกิด พอลาภสักการะมันเกิดเราก็ไปติดลาภสักการะใช่ไหมอยู่สบายกินสบายมรรคผลนิพพานก็หายไป เพราะฉะนั้นมาก็เลยว่าเรื่องการปฏิบัติที่เข้าขั้นมรรคผลนิพพานต้องถูกทดสอบ ต้องถูกทดสอบทุกขั้นตอนนะ ที่ว่าท่านบอกว่าน่าคิดอย่างคือว่าการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าความต้องการของเราถูกตอบสนองมากเกินไปเนี่ย กิเลสมันมีน้ำเลี้ยง กิเลสมันมีอาหารเราอยากจะได้อะไรทำอะไรก็ทำตามปั๊บกิเลสมันก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราไปอยู่ที่สงัดวิเวกอยู่ที่ลำบากเนี่ยเราจะทำจะคิดจะสร้างจะทำอะไรเนี่ย มันไม่ถนัดมันไม่ได้อย่างใจ พอไม่ถูกตอบสนองบ่อยบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า กิเลสมันก็ขี้เกียจอยากเหมือนกันว่างั้นเถอะ อยู่ข้างบนแม้จะลงไปเก็บผักสักหน่อยนี่ก็ต้องลงไปข้างล่าง ก็จะได้กลับขึ้นมาข้างบนนะก็จะได้กินผักสัก มื้อหนึ่งเนี่ยต้องเหนื่อยแทบตายนะ เพราะนั้นคิดว่าจะไปเก็บผักเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหนื่อยแล้วไม่คุ้มกันเพราะนั้นมีอะไรก็ฉันนะ ในช่วงแรกที่มาไปอยู่มีพ่อครัวคอยดูแลอยู่ไม่ค่อยได้อารมณ์เพราะอะไรเพราะกิน ฉันดีเกินไป ทีนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงพ่อครัวเขามีอันต้องลงมาก็อยู่คนเดียวทีนี้ ก็อยู่คนเดียวก็จะทานอะไร มีอะไรก็ทานอันนั้นแหละ นะ ก็ให้มันผัดผ่านไปมีถั่ว3 เม็ด 5 เม็ดก็กินถั่ว มีใบไม้ใบหญ้าก็จับเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวพอมันหายขึ้นไปเหลือนอกนั้นเวลามันหิวมาก็ฉันน้ำแทนที่ถ้ำที่ท่านอยู่เขาเรียกว่าถ้ำดูก ทำไมที่เรียกว่าถ้ำดูก เพราะว่ามันมีโศกลึกลงไปเนี่ยน้ำมัน เวลาฝนตกแรงๆเนี่ยน้ำมันไหลจากข้างบนไปลงในเหวตรงนั้น ทีนี้สงสัยว่าพระที่ขึ้นไปอยู่เนี่ยคงจะไปตวงเอาน้ำเวลาฝนตกแล้วพลาดตกลงไป น้ำก็เหลือแต่กระดูกอยู่ในหลุมลึกๆนั่นนะ แล้วเขาก็เก็บกระดูกขึ้นมากองไว้ที่ ในที่ถ้ำที่อยู่เนี่ยในที่พักเนี่ยมันจะขอดเป็นก้นหอยเข้าไป เวลามีคนไปหาก็จะอยู่เชิงถ้ำข้างนอกเนี่ยแล้วก็ เดินจงกรมกลางวันข้างนอก เวลากลางคืนเวลาใครไปหาก็หลบเข้าก้นหอยเนี่ยมันหอยสังเลยนะ ทีนี้ในนั้นน่ะท่านเอากองเอากระดูกของ พระหรือ นักปฏิบัติคนไหนเนี่ยไปกองไว้ตรงนั้น แล้วก็ที่พักก็นอนอยู่ตรงนั้นนอนกระดูกนั่นแหละเขาเรียกว่าถ้ำดูก เพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่ทดสอบเรา แต่ที่มาไปอยู่ที่นั่น10 กว่าวันมันมีนิมิตได้นิมิตดีมากๆเลยนะ <coughs> ก็ทำให้มี กำลังใจในการปฏิบัติ เพราะนั้นเองการที่พระ ธุดงค์ท่านชอบไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เขาเนี่ยนับไม่ถ้วนนะแต่ว่าผู้ที่สำเร็จออกมานี่มีไม่กี่รูปอะ เพราะจะต้องต่อสู้กับกำลังของมารเพราะมารมันเยอะ โดยเฉพาะเทวบุตรมาร นะเทวบุตรมาร คือกลุ่มเทวดาเนี่ยมาหลอก มาในรูปแบบต่างๆวันไหนคืออยู่ป่านะไม่ใช่ง่ายวันไหนที่เราจิตของเราไม่ดีนะมันจะมี อะไรมา รบกวนเราเยอะแยะเดี๋ยวมดเดี๋ยวแมงเดี๋ยวยุงเดี๋ยวอะไรวันไหนได้อารมณ์ดีๆอากาศมันโปร่งมันสบาย มันสดใสไปหมดไม่มีอะไรรบกวน เพราะฉะนั้น การที่ อยู่ในป่าในถ้ำในเหวเนี่ยมันมีสิ่งทดสอบโดยเฉพาะเขาเนี่ยมันมีอะไร แปลกๆอยู่เยอะ วันนั้นพระมาจากโคราชเป็นพระหนุ่มมาจากโคราช ตามขึ้นไป สองรูปรูปหนึ่งอยู่อีกทางหนึ่งรูปหนึ่งก็ไปอยู่ที่อาตมา อาตมาบอกว่าปฏิบัติร่วมกันมาแล้วปฏิบัติร่วมกันก็ให้สร้างจังหวะเดินจงกรม ให้ไปอยู่ถ้ำข้างล่างอีกถ้ำหนึ่ง ก็เที่ยวไปถามว่าเป็นยังไงปฏิบัติไหมปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง ก็ทำให้จริงจังนะคือเป้าหมายคือต้องการไปเที่ยวดูป่าดูถ้ำดูเหว ทีนี้วันต่อมาก็ต้องการไปหาเพื่อนอีกถ้ำหนึ่ง ทีนี้พอมาหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนเพื่อนออกไปก่อน ก็ตามหาตามหาหลงป่าอยู่ 4-5 วัน ในช่วง 4-5 วันฝนตกตลอดนะ ปราก <coughs> ฏว่า พระเพื่อนอีกองค์หนึ่งไปลงอีกถ้ำหนึ่งโยมเอามาส่งที่นี่ เดินไม่ได้บาดแผล เท้าไปเหยียบหินพลาดมันลื่นนะฝนตก ตีนเป็นแผล แล้วอีกองค์หนึ่งก็ไปหลง ป่า ไปนอนอยู่ในโพรงไม้ กลับออกมาลื่นตัวเป็นแผลเวอะหวะหมด ก็ ท่านพงศ์ก็นำส่งทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นใครที่ว่าคิดว่าอยากจะไปถ้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย แล้วก็ ในการปฏิบัตินั้นถ้ามีจิตเป็นกุศลจริงๆมันจะไปได้ไวมากอย่างที่ท่านพูดความสงบสงัด แต่ว่าจะต้องมีสิ่งทดสอบว่าเราเอาจริงไหม มีหมูป่าบ้างมีเสือบ้างมีหมีบ้างนะ มีลิงโดยเฉพาะหน้าถ้ำนี่ไม่ฉี่ 3-4 คนที่ขึ้นไปวันนั้นไป10 กว่าวันนะโดนลิงทดสอบจะย่ำแย่เหมือนกัน ถ้าวันไหนไปเล่นไปล้อมันเดี๋ยวมันกลิ้งหินลงมาใส่ อยู่ดีๆถ้าหากว่า ไม่ตั้งใจปฏิบัติมัวไปหาอาหารก็เดี๋ยวก็มีงูออกมา นอนเลื้อยกายผ่านกันอยู่แถวนั้น ถ้าหากว่าไม่ตั้งใจจริงๆก็ถูกทดสอบอย่างนั้น เพราะนั้นที่นำเรื่องนี้มากล่าวก็คือว่าการปฏิบัติธรรมนั้นถ้าเรา ไม่มีสิ่งทดสอบเราไม่รู้หรอกว่ากำลังสติเรามีแค่ไหน นั้นการปฏิบัติอยู่ตามบ้านตามเมืองที่ไม่มีสิ่งทดสอบมันก็ประเมินยากเหมือนกันว่าเราก้าวหน้าแค่ไหน เมื่อออกมาอยู่ป่าๆอย่างนี้ก็จะดีอย่างหนึ่ง แม้แต่นอนกลางคืนมีแมวเข้าไปหาเราก็กลัวแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้ามีอะไรที่หนักกว่านั้นเราจะทำยังไงเนี่ย มันไม่มาก็ยังคิดถึงมันอีกเอ๊ะมันมาจะทำก็คิดปรุงแต่งเพราะนั้นเรื่องปรุงแต่งของเราเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยนะอย่างแม่อ้วที่พูดถึงเมื่อคืนเนี่ยทำอยู่กับบ้านเนี่ยแต่ก็มีสิ่งทดสอบคนนี่แหละไปทดสอบไม่ต้องสิงสาราสัตว์นะให้คนเขาไปทดสอบนะ คนเขาทดสอบยิ่งดีๆบางทีคนที่เราปฏิบัติอยู่ในเมืองนี่อาจจะเข้มแข็งอยู่ในป่าเพราะคนทดสอบนี่มันยิ่งกว่าสัตว์ทดสอบนะ เพราะคนนี่มีอะไรมานะโดยเฉพาะอย่างที่ว่าอยู่พระกรรมฐานอยู่ตามวัดบ้านแล้วก็เขาก็ไปทดสอบขอหวยบ้างขอเบอร์บ้างขอน้ำมูกน้ำมนต์บ้างอันนี้ยิ่งอันตรายมากทดสอบแบบอันตรายถ้าเลยมีเชื้อแห่งความโลภนิดเดียวเราก็ไปกับเขาละ แล้วก็มรรคผลของเราก็สลายตัวได้โดยง่าย นั่นคือจึงยาก เพราะนั้นก็ต้องใช้ความพยายามนะนั่นมามีความแนวความคิดว่าต่อไปพระ ชีที่เข้ามาอยู่ที่จะส่งขึ้นไปทดสอบข้างบนใครรอดกลับมาก็อยู่ได้ <laughs> ใครไม่รอดกลับมาก็ออกไป ตรงนี้ใช้เป็นที่ ทดสอบผู้ที่ต้องการมรรคผลจริงๆไม่ใช่เป็นที่อยู่ที่กิน ไม่ใช่ที่เป็นที่หลบที่นอนสบาย เมื่อวานที่นั่งอยู่เดี๋ยวมีคนตาบอดคนหนึ่งโทรมาจากนครสวรรค์ถาม หลวงพ่อผมจะเข้ามาปฏิบัติด้วย เขาจะมาอย่างไร ผมเป็นคนตาบอดนะครับ ผมทุกข์มากทุกข์มันรุมเร้าตลอดเวลาเอ้าคุณตาไม่เห็นคุณจะทุกข์ทำไมล่ะ อ้าวหูผมได้ยินอยู่ <laughs> ได้ยินเรื่องอะไรก็แฟนผมไปมีคนใหม่ว่างั้นเอ้าคุณไปรู้จักแฟนได้ไงว่าหน้าตาเป็นไงคุณรู้จักเขาอะก็ผมได้ยินเสียงเขามันเพราะว่างั้นนะ <laughs> สมน้ำหน้าคุณในขณะเขาไหม <laughs> แล้วจะผมจะทำให้คุณตอนแรกให้คุณปฏิบัติก่อนนะ เพราะคนตาบอดนี่เขาไปรู้จักคุณเข็มคุณเข็มนี่เป็นลูกศิษย์อยู่นครสวรรค์ เขาก็ บอกว่าให้ปฏิบัติตั้งแต่ตี 4ถึง6 โมงเช้าทุกวันนะทำสัก3 วัน ไม่งั้นถ้าคุณไม่ทำนี้คุณฆ่าตัวตายแน่เพราะอะไรคุณแฟนคุณไปมีแฟนใหม่ ทั้งที่คุณตาบอดเขาเป็นเจ้าของโรงนวดด้วยนะเขาเป็นหมอนวดตาบอด ดังนั้นมันกิเลสมันร้ายกาจมากแม้แต่คนตาบอดมันก็ไม่ไว้หน้าหรอก <laughs> มันไม่ไว้หน้าหรอกถ้ามันจะเอานะ คนตาบอดหูหนวกมันเอาได้หมดนะเพราะนั้นมันแต่ละตัวมันร้ายๆแต่มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะเราเป็นมนุษย์ แล้วเป็นมนุษย์เราก็มีความ รับรู้อะไรต่างๆแต่ที่สำคัญทุกคนที่เรามาที่เนี่ยมีมนุษย์ที่มี ศรัทธามีความเพียรและมีปัญญา นะถ้าคนไหนไม่มีศรัทธาไม่มาที่นี่นะไม่มีความเพียรก็ทำกับพวกเราไม่ได้เพราะเราทำกันทั้งวันเนี่ย เราทำเพื่ออะไร เพราะว่าภพชาติที่ผ่านมาเนี่ยเราทุกข์ตกนรกมานับครั้งไม่ถ้วน แล้วต่อไปข้างหน้าอีกถ้าเราไม่บรรลุมรรคผลนิพพานนะเราจะต้องไปเกิดแก่เจ็บตายตกนรกอีกไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย มันไม่ไหวนะมันไม่ไหวมันนานเกินไปอ่ะถ้าไปเกิดเป็นเทวดาไม่รู้กี่ หมื่นกี่พันปีกว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีก นะ แล้วถ้าไปเกิดเป็นพระพรหมอ่ะ พระพรหมนี่ว่าก็เป็นหมื่นปีนะ กว่าจะได้ บรรลุธรรม นะ ดังนั้นเองเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่โชคดีแล้ว ที่มนุษย์หมายความว่าสุขสุขทุกทุกนะสุขบ้างทุกบ้างแล้วมีโอกาสแสวงหาธรรมมันเป็น center เป็นศูนย์กลางในการแสวงหาไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนิพพานแล้วก็ได้แล้วแต่จะปรารถนา แต่ถ้าเป็นเทวดาก็อยู่สวรรค์อย่างเดียวเป็นพระพรหมก็อยู่พรหมอย่างเดียว ถ้าเป็นสัตว์นรกก็เสวยอบายภูมิอย่างเดียวมันเลือกไม่ได้แต่เป็นมนุษย์มันเลือกได้ จะเลือกไปสวรรค์จะเลือกไป พระอินทร์พระพรหมจะไปเลือกไปนิพพานได้เนี่ยที่เราโชคดีที่ว่าเกิดเป็นมนุษย์เพราะมันเลือกที่จะทำได้แต่เราจะทำให้ทำอยู่ที่ว่าเราเจอกัลยาณมิตรไหม เจอกัลยาณสหายไหม เจอสิ่งแวดล้อมที่ดีไหมเนี่ย ถ้าเจอทั้งสามประการนี้แล้วถ้ายังไม่บรรลุธรรมอีกก็ถือว่าอาภัพที่สุดละนะ อาภัพที่สุดละ ไม่มีวาสนา เพราะนั้นเงื่อนไขสามประการนี้สำคัญมากเจอกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ที่แนะนำถูกเจอกัลยาณสหายผู้ใฝ่ธรรมด้วยกันผู้ปฏิบัติด้วยกันมีทิฏฐิมีความคิดเห็นไปทางเดียวกันไม่ขัดขวางกันก็เรียกกัลยาณสหาย แล้วก็กัลยาณสัมปวังกตามีสิ่งแวดล้อมเอื้อ มีสถานที่ดีมีอาหารดีมี ธรรมะปฏิบัติถูกจริต นะแล้วมีบุคคลแวดล้อมช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ย เราเรียกว่าสัมปวังกตา ดังนั้นการเจริญสติอย่างนี้ก็ แล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนแต่ขอให้มีความจริงใจ จะทำอยู่กับบ้านก็ยังแม่อ้วพูดเมื่อคืนทำได้ จะทำอยู่กับวัด ถ้าทำอยู่กับวัดถ้าไม่เจอเทวดาลุกลานเทวดามิจฉาทิฏฐินะแต่เทวดาสัมมาทิฏฐิก็จะเป็นตัวสนับสนุนเรา แต่ถ้าเป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิก็จะเป็นตัว ยุยงเราไปทางผิด นะ อยู่ที่นี่ก็เทวดาเลี้ยงเราใช่ไหมเพราะแม่ครัวเป็นเทวดาทั้งนั้นนะ เลี้ยงเรานี่เป็นเทวดาสมาธิฐิ คอยหุงหากินไม่ได้ค่าจ้างรางวัลอะไรยังควักกระเป๋ากับตัวเองอีกนะ ผักปลาผักหญ้าผักนางหางหญ้าอยู่ที่ไหนเทวดาเหล่านี้ก็ไปหามา ดูแลเรา แต่ถ้าเราอยู่แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างจริงจังเราก็ไม่มีบุญที่จะไปให้กับเทวดาเหล่านี้ เราก็ต้องหมดบุญวันใดวันหนึ่งเพราะหมดบุญก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ละไปนะ ดังนั้นการเจริญสติจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ซึ่งแม่อ้วพูดมาเมื่อคืนชัดเจนว่า จะต้องไปตามอารมณ์ตามขั้นตอนไม่ใช่ปฏิบัติไปมั่วๆแล้วมันจะไปทะลุไม่ใช่นะเหมือนก็เดินทางเนี่ยมันจะต้องมีตรอกมีซอกมีซอยมีที่อยู่ที่แน่นอน สมมติว่าเราจะไปบ้านคนนี้เนี่ยไม่ใช่เราเดินทางไปยังไงก็ได้ไปถึงไม่ใช่ <coughs> เราต้องรู้ซะก่อนว่าไอ้จากที่จะไปถึงบ้านนี้ได้มันจะเข้าตรอกไหนออกซอยไหนเลี้ยวตรงไหนมันต้องรู้จักทางแน่นอน บอกว่าเดินไปเหอะเดี๋ยวถึงเองเนี่ยตามหลักความจริงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ปัจจุบันคนว่าปฏิบัติไปเหอะเดี๋ยวมันดีเองเนี่ยมันไม่ได้มันจะต้องรู้ทิศทางแน่นอน ไอ้การทิศทางแน่นอนนี่คืออาศัย กัลยาณมิตร มีอยู่ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งไป ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าการที่พระองค์สอนมา 30-40 ปีเนี่ย ผู้ที่พระองค์สอนเนี่ยได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์กันทุกคนไหม นะ พุทธเจ้าก็ถามว่าดูก่อนพราหมณ์ท่านมาจากไหน มาจากเมืองมคธ จากมคธมาถึงที่เนี่ยท่านมาอย่างไร <coughs> บอกทาง <coughs> บอกรายละเอียดทางเนี่ยถูกไหม ถูก ออกจากเมืองนั้นมาสู่ถนนนั้นออกถนนนั้นก็มาสู่หมู่บ้านนี้ออกจากหมู่บ้านนี้ผ่าน ตำบลนั้นออกจากตำบลนั้นมาสู่วัดนี้ แล้วถ้าจะแนะนำคนที่ไปตามนั้นแนะนำถูกไหม ถูกแต่ว่าเขาจะไปถึงท่านที่ท่านบอกทุกคนไหม นี่คือวิธีการของพระพุทธเจ้านะดูให้ดี บอกว่าคนไหนเดินตามที่ข้าพเจ้าแนะนำถูกเขาก็จะไปถูกที่ข้าพเจ้าบอกแต่คนไหนแนะนำคนไหนทำตามที่ข้าพเจ้าแนะนำไม่ถูกเขาก็ไปไม่ถูกมันพระพุทธเจ้าฉันใด พราหมณ์เราก็ฉันนั้น อาคาตาโรตถาคตาเราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทาง ส่วนการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละคน เพราะฉะนั้นคนที่มาปฏิบัติมาศึกษากับเราเนี่ยไม่บรรลุธรรมถึงทุกคน คนเฉพาะเดินทางตามที่เราแนะได้ถูกต้องเท่านั้นคนนั้นจะเข้าถึงจุดมุ่งหมาย เห็นไหม ดูก่อนพราหมณ์การที่ท่านเดินมาตรงนี้ผ่านหมู่บ้านตรงไหนท่านจำได้ดีแต่เมื่อมีใครมาถามท่านก็แนะนำได้เราก็เหมือนกันเราผ่านทางเส้นนั้นมาทางอริยมรรคมีองค์8แล้วใครจะเดินตามมรรคนี้เราแนะได้ทุกแง่ทุกมุมเพราะเราเดินเป็นปกติวิสัย เหมือนกับพราหมณ์เดินทางมาที่นี่มาได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีก็ย่อมจะจำทางได้ดีว่าเลี้ยวตรงไหนจะลัดอย่างไรจะโค้งอย่างไรรู้ได้ดีฉันทกดีทางสายนี้ทางมรรคมีองค์แปดเราตถาคตก็แน่อย่างนั้น บาลีที่ท่านบอกว่าอาคาตาโรตถาคตา ตุมเหหิกิจัง อาคาตาโรตถาคตาปฏิปันนาวิโมคติ ปฏิปันนาโมคติโมคคันติชา มารพัฒนานะ ว่า ท่านทั้งหลายต้องทำความเพียรด้วยตนเอง เราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกผู้มีปกติเพ่งพินิจพิจารณาด้วยปัญญาผู้นั้นจะพ้นจาก ความหลงคือบ่วงแห่งมารนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี้ชัดเลยว่าท่านทั้งหลายต้องเดินทางด้วยตนเองนะแต่เราตถาคตเป็นผู้บอกทาง แต่ผู้มีปกติเดินทางอย่างถี่ถ้วนอย่างแยบคายอย่างใช้ปัญญาผู้นั้นจะไม่หลงทาง นี่ท่านบอกไว้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเองที่มาบอกทุกวันคือบอกทางนั่นเองว่าหน้าที่ของพระพุทธเจ้ามีสี่อย่างใช่ไหม อย่างที่หนึ่งก็คือเปิดของที่ปิด อย่างที่สองก็คือหงายของที่คว่ำอย่างที่สามบอกทางแก่คนหลงทางอย่างที่สี่ก็คือ ชูแสงสว่างในที่มืด ให้คนมีดวงตาได้เห็นนี่หน้าที่ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หน้าที่ของพระอรหันต์ทุกพระองค์จะทำหน้าที่อันนี้ นะว่า เปิดของที่ปิด ให้เราเห็นเปิดของที่ปิดเปิดยังไง ตลอดเวลาว่าที่เรายังไม่ได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราสำคัญว่าตัวเราเนี่ยเป็นเรา เป็นฉันเป็นกูเป็นของกูเนี่ย แต่พอพระนั้นเปิดขึ้นบอกว่าตัวเรานี่ไม่ใช่ของเรานะมันเป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มาเปิดของที่ปิดแล้วเราก็กำหนดอนิจจังทุกขังอนัตตาแทนตัวเราซะ พอนานเข้านานเข้าเราก็ไม่ยึดตัวเราเป็นตัวเราแล้วว่าอันนี้มันเป็น รูปแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตานะไม่ใช่ตัวเราทีนี้ใครจะมาด่ามาว่ามาดูถูกเหยียดหยามใครจะมาฆ่าเราก็ไม่ทุกข์ละเพราะมัน เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องเปลี่ยนแปลงไปนั้นไม่ใช่ตัวเราแต่ก่อนหน้านี้ที่เราไม่รู้เนี่ยอย่าว่าต้องมาฆ่ามาแกงอยู่มาพูดผิดหูนิดเดียวเราก็โกรธเลยใช่ไหมเพราะไอ้ความสำคัญมั่นหมายตัวเรามันสูงมาก ใครมาพูดไม่ถูกหูเราก็ไม่ชอบแล้วใช่ไหมหรือจะว่าไม่พูดไม่ถูกหูแม้แต่กินอาหารไม่อร่อยปากนี่เราก็ไม่ชอบแล้วใช่ไหมนิดเดียวแค่นั้นน่ะเพราะอัตตาของเราสั่งสมไว้เนี่ยมันแรง แต่ถ้าหากว่าอะไรก็ตามทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด ไอ้เราตัวเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่เราไปสัมผัสก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อทุกขังอนัตตา มาประสบกระทบกันมันก็ทำหน้าที่ เราก็ทำตามหน้าที่ให้ถูกเท่านั้นเอง อันนี้ก็เรียกว่าเปิดของที่ปิด แล้วหงายของที่คว่ำ หงายของที่คว่ำ หงายอย่างไรเพราะของที่มันคว่ำอยู่หงายขึ้นถ้าเปิดของที่ปิดก็เหมือนขวดที่มันปิดแล้วก็ปิดฝาแต่หงายของที่คว่ำของที่มัน คว่ำอย่างนี้เราหงายขึ้นอย่างเงี้ย ว่าทุกเราที่มันเกิดนั้น ไม่ใช่ว่ามันเกิดมาลอยๆมันมีเหตุพระพุทธเจ้าหงายขึ้นดู ทุก มันเกิดเพราะมีเหตุ เกิดเพราะเหตุคืออวิชชาใช่ไหมแล้วก่อนหน้าเราไม่รู้จักคำว่าอวิชชา อ๋อ แต่ถ้าหากว่าหงายขึ้นดูแต่ไม่ให้มันเกิดก็ได้ก็ทำวิชาให้เกิด เราก็มาเจริญความรู้ให้มากๆเมื่อความรู้เราเกิดวิชาแล้วก็ไปทำลายตัวอวิชชาคือความไม่รู้สึกตัว ก็หงายขึ้นมาอ๋อเป็นอย่างนี้เองแต่ก่อนหน้าไม่มีใครหงายเลยว่าระหว่างวิชากับวิชา มันมีขั้วอยู่อย่างนี้พอหงายขึ้นอ๋อเรารู้แต่ขั้วเป็นวิชาพอหงายขึ้น ขั้วอย่างนี้เป็นวิชานะ อวิชชาพอหงายขึ้นเป็นวิชาเงี้ย เรียกหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ก็คือคนทุกคนที่จะไปสู่จุดนิพพานเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนแต่นึกว่าพระพุทธเจ้าท่านเดินทางนี้เดินทางมรรคแปดจนชำนิชำนาญนะมาบอกเราเราก็เดินตามเราเดินตามได้ถูก แต่ก่อนนั้นเราหลงทางมาตลอด เราก็ไปทางตัณหาอุปทานเราไม่ได้ทางมรรคผลนะ แต่พระพุทธเจ้ามาบอกทางมรรคผลให้เราเราก็ไปตามคนไหนไปถูกก็บรรลุถึงมรรคผลคนไหนไปไม่ถูกก็ไปตามทางของ อวิชชาตัณหาอุปทานเหมือนเดิมนี่เขาเรียกว่าบอกทางแก่คนหลงทาง แล้วก็ชู ประทีปในที่มืดนะ หมายถึงว่าทุกคนบางคนมีปัญญาอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีแสงสว่างเหมือนเขามีดวงตาอยู่แล้ว แต่ว่าจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันมืดด้วยราคะโทสะโมหะคนจะมีปัญญาเลิศที่สุด ก็ยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ เพราะยังไม่มีแสงสว่างเขาก็เดินไปตาม ความโลภโกรธหลงอยู่อย่างนั้นตลอด คนที่มีปัญญาเป็นเลิศเป็นขั้นอัจฉริยะในโลกนี่ไม่น้อยนะแต่คนที่ได้แสงสว่างมีสักกี่คน นะพอคนนั้นเจอแสงสว่างปั๊บอ๋อ แสงสว่างว่าไอ้จิตของเราเนี่ย เดิมมันเป็นจิตเดิมนี่มันไม่ได้มีไม่มีความโลภโกรธหลงนะ จิตเดิมไม่มีราคะโทสะมาก่อนนะ แต่ว่าพอเราเผลอ มีความไม่รู้จักตามความเป็นจริง ไม่มียถาภูตญาณ เราก็ไปสร้างเรื่องให้จิตทำให้จิตรกรุงรังไปด้วย ความคิดรกรุงรังไปด้วยอารมณ์โลภโกรธหลง เราก็เอาตัวความพอใจไม่พอใจมาทับถม จิตของเราก็เลย อับแสงสว่างไปเหมือนกับพระอาทิตย์ความจริงพระอาทิตย์ไม่ได้มืดในวันนี้ได้มาเห็นแสงไม่ได้หมายความว่าอาทิตย์อับแสง แต่เพราะ มีเมฆหมอกมาบังหลายๆชั้นทำให้พระอาทิตย์มืดมืดไป ฉันใดก็ดีจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มืดมนอนธการอย่างที่ว่ากันจิตของเราในทุกคนทุกดวงสว่างไสวอยู่เหมือนเดิมเท่าเดิม แต่ที่มันมืดบ้างสว่างบ้าง มืดสนิทบ้างมืดธรรมดาบ้างก็เพราะเมฆหมอกแห่งความคิดและอารมณ์เข้าไปบดบังมันไว้ พระพุทธเจ้าชูแสงสว่างตัวนี้ให้เห็น ว่าอะไรคือเมฆอะไรคือหมอกของอารมณ์ แล้วท่านก็บอกวิธีการ <coughs> ขจัดนี่เขาเรียกว่าชูแสงสว่าง ในที่มืดให้แก่คนที่มีดวงตาจะได้เห็น นี่คือหน้าที่ของพระพุทธเจ้า เปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำบอกทางแก่คนหลงทางแล้วก็ชูแสงสว่างในที่มืดนะ นั้นนี้พวกเราจึงโชคดีว่าได้พบ คำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ได้พบคนที่ปฏิบัติตามทางของพระพุทธเจ้ายังอยู่ แล้วก็ได้เห็น ปฏิปทาของผู้ที่ปฏิบัติว่ายังถูกต้องอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของพวกเราว่า เราจะเดินตามได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยคนที่มี พลังมีศรัทธาสูงก็จะเดิน ตามได้ไกล คนที่มีพลังศรัทธาอ่อนความเพียรอ่อนก็เดินตามได้ใกล้ได้สั้นนะ อันนั้นมันก็จะบอกถึงความปลอดภัยยิ่งเดินทางขึ้นสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้น นะถ้าอยู่ใน ระดับพื้นผิวธรรมดาแล้วก็ ปัญหาและอันตรายต่างๆก็ยังมีนะ ดังนั้นเองก็อยากจะแจ้งให้ทราบว่า เราโชคดีนะแต่ว่าโชคดีที่จะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับขวนขวายจะสู้ มารไหวไหมจะสู้สิ่งแวดล้อมไหวไหมเนี่ย ในขณะที่มี พละกำลังอยู่เนี่ยในสมัยครั้งพุทธกาล <coughs> การรับคนเข้ามาปฏิบัตินี่พระพุทธเจ้าไม่รับคนอายุมากเท่าไหร่นะ รับคนหนุ่มคนสาวคนที่แต่ถ้ารับคนแก่เนี่ยตรวจสอบกันว่าเอาจริงไหม <coughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งลาธาพราหมณ์อายุสัก60 ฝานะ มาขอ ปฏิบัติด้วย พระพุทธเจ้า ก็ถามพระทั้งหลายว่านี่ลาธาพราหมณ์คนนี้ มีอัธยาศัยใจคอเป็นไงเป็นคนมีศรัทธาไหม พระสารีบุตรก็บอกว่าครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านลาธาพราหมณ์เนี่ยเคยใส่ข้าว เคยใส่บาตรข้าเจ้าไว้ทัพพีหนึ่ง อย่างนั้นสารีบุตรเธอจงรับลาธาพราหมณ์ไปฝึกดูถ้าฝึกดีก็เอามาปฏิบัติถ้าฝึกไม่ได้ก็ไม่ได้ เพราะคนอายุมากแล้วนั้นมีสติสัมยาบกพร่อง ลงไปมีทิฏฐิมานะมากมีอดีตอนาคตมากเกินไป จะถูกความคิดและการปรุงแต่งรุมเร้าจะสู้ไม่ไหว นะแต่ ผู้ที่อายุผู้สูงอายุคนใดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีทิฏฐิมานะ มีสติสัมยาเข้มแข็งก็สมควรที่จะเข้ามาปฏิบัติสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เหมือนกัน แต่สำหรับคนหนุ่มนั้น อดีตอนาคตยังไม่มากทิฏฐิมานะยังไม่แรง แล้วก็มี สติสัมยาที่ปรับให้เข้มแข็งได้อันนี้อย่างหนึ่ง เพราะนั้นที่นี่พระ หลวงตาเข้ามาเยอะนะก็จะอยู่ไม่ค่อยได้แต่พระหนุ่มเข้ามานี่ท่านชอบพิสูจน์ไงก็อยู่กันได้แล้วก็เข้าถึงสภาวะธรรมได้ง่าย ดังนั้นผู้สูงอายุไม่ต้องน้อยใจนะว่าถ้ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีทิฏฐิมานะน้อยมีสติสัมยาเข้มแข็งก็เข้าถึงมรรคผลได้เหมือนกัน แต่สำหรับคนหนุ่มคนสาวนี่เข้าถึงมรรคผลได้ง่ายถ้า ต้องมีข้อแม้นะ ถ้าไม่มีทิฏฐิมานะมีความมีศรัทธามีความเพียร และมีปัญญาในการค้นคว้าอยู่เสมอเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นะ <coughs> ดังนั้นใน วันนี้นะเป็นวันปฏิบัติเรื่องของอารมณ์ นะเรียกว่าธรรมานุปัสสนาก็จึงเอาอารมณ์หลากหลายมานำเสนอช่วงเช้า ท่านวิมลนำเรื่องชีวิตจริงที่การอยู่ในป่า อามาจะชวนไป ช่วยงานที่ไหนไกลๆท่านก็ไม่ไปนะอยู่แถวนี้ แต่ว่าท่านติดสงบก็ไม่ใช่ท่านบอกว่าขี้เกียจไปสู้กับอารมณ์ของมนุษย์ เวลามีงานก็ชวนท่านลงมาช่วยงาน เสร็จงานเมื่อไหร่ท่านก็ขึ้นถ้ำหายลิบไป นะ ก็จะเห็นว่าพระหนุ่มที่ขวนขวายอย่างนี้ก็มีน้อยนะ ส่วนใหญ่เราก็ตกเป็นทาสของอะไรหลายอย่างนะ ดังนั้นช่วงเช้าวันนี้เราจะไม่มีโยคะนะ จะเดินจงกรมกันสักรอบสองรอบแล้วเราก็จะกลับมารับอาหารเช้า ก็สมควรคือเวลานะ ขออนุโมทนา เรากลับพระพร้อมกัน